สวัสดีจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกเสาวรสนะ แต่ก็ปลูกไปแล้วแหละ รอชมผลผลิตกันนะคะ อันนี้ก็คือพริกขี้หนูสวนที่มันรอดจากเงื้อมมือ อ่า ท่านที่มาเอาไปรับประทาน แต่ว่าท่านถอนต้นไปเหลือ
หวังว่าคงจะไม่โดนถอนอีกนะถ้ามาเด็ดของเราอะ
เขาเรียกว่าปากเหี่ยวปากตาไว้ต้นหนึ่งดกมากเลยนะ
เหลืออยู่ต้นเดียวเด้
วันนี้มาปลูกไอ้นี้ด้วยแก้วมังกรนะ
กินก็ดูแลให้กันเด้อ
พันธุ์สีขาว ก็ได้เพื่อนมาจากเพื่อนๆอีกแหละ อย่าลืมนะคะ
อันนี้พันธุ์สีขาว
รับชมคลิป กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
แก้วมังกรสีขา ว
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะ
เขาว่ามังกรแก้วมังกรมันมีลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็ก
ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะจากใจนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าจริงไหม มันอยู่ที่ดินหรือเปล่า
ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ
หรือมันอยู่ที่คนปลูก หรือมันอยู่ที่อะไร
ชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ใครรู้บอกที แผนกปลูกแผนกใส่ปุ๋ย ฝนก็ใกล้จะมาแล้ว อันนี้พันธุ์สีขาว แก้วมังกรสีขาว เขาว่ามังกรแก้วมังกรมันมีลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็ก แต่ไม่รู้ว่าจริงไหม มันอยู่ที่ดินหรือเปล่า หรือมันอยู่ที่คนปลูก หรือมันอยู่ที่อะไร ใครรู้บอกที แผนกปลูกแผนกใส่ปุ๋ย ฝนก็ใกล้จะมาแล้ว